สวัสดีครับ ผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน 2566 นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 10นาฬิกา35 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อเมซอนสาขาราชพฤกษ์นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับผม นี่เป็นไง วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ มีภารกิจก็คือซักผ้านะครับ ซักผ้าแล้วก็เคลียร์งานสำหรับอาทิตย์หน้า <coughs> พูดถึงอาทิตย์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะมีคดีอยู่ประมาณ 4 คดีนะครับ ที่จะต้องไปขึ้นศาลแน่ๆนะครับ ก็คือวันจันทร์เนี่ยมี 2 คดี คดีแรกเป็นคดีของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นนัดสืบพยาน ผมเป็นทนายจำเลยนะครับ เป็นเหตุฟ้องหย่ากันนะครับ ก็เป็นจำเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คงไปดูว่าจะไกล่เกลี่ยกันได้ไหม ถ้าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้เนี่ย ก็คงต้องสืบพยานกันไป ก็ไม่มีปัญหา ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยมีนัดทำยอมที่ศาลจังหวัดภูเขียวนะครับ คดีของไฟแนนซ์นะครับ ราชธานี 3 คดีนะครับ มูลหนี้ประมาณล้านกว่าบาทนะครับกำลังเจรจาอยู่กับทางลูกหนี้ แล้วก็ทางทนายโจทก์ว่าจะขอเซ็นสัญญายอมแบบออนไลน์นะครับ ไม่ต้องไปศาลนะครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับ เดี๋ยวนี้ <coughs> ระบบศาลยุติธรรมค่อนข้างทันสมัยนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเดินทางไปศาลเองนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะถูกฟ้องที่ไหนนะครับ ติดต่อทนายโจทก์แล้วก็สามารถขอออนไลน์ชำระหนี้ทำสัญญายอม โดยไม่ต้องไปศาลเลยนะครับ สะดวกมากนะครับ อย่ากลัวการไปศาลนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้น่ากลัวแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ศาลผู้พิพากษาก็ใจดีนะครับ ไม่ได้เอาเราไปฆ่าไปแกงอะไรนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ส่วนวันอังคารและวันพุธเนี่ยมีสืบพยาน <coughs> คดีทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสที่ศาลจังหวัดชัยภูมินะครับ 2 วันเลย แต่เบื้องต้นน่าจะตกลงวางเงินค่าเสียหาย แล้วก็แถลงรับสารภาพไปนะครับ เพราะว่าฝั่งโจทก์เขามีกล้องวงจรปิดนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับ ผมไม่เป็นทนายที่ไม่นิยมความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ การต่อสู้คดีบางครั้งก็อาจไม่ใช่ผลดีนะครับ สุดท้ายอาจจะได้ใจลูกความนะครับ โอ้ทนายสู้สุดยอดเลย แต่สุดท้ายลูกความติดคุก 5 ปี 10 ปีอย่างนี้มันไม่ไหวนะครับ การรับสารภาพน่าจะเป็นผลดีกับเขามากกว่า รับโทษน้อยกว่านะครับ ให้เขาชดใช้กรรมของเขาในส่วนที่เหมาะสมน่าจะเป็นผลดีที่สุดนะครับ แล้วก็ส่วนวันพฤหัสมีฟังคำพิพากษาของศาลจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็ คดีฟ้องเรียกค่าเสียหายเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรผมเป็นทนายจำเลยที่2ศาลน่าจะยกฟ้องในส่วนของจำเลยที่2หรืออาจจะสั่งให้จำเลยที่1จ่ายทั้งหมดนะครับส่วนจำเลยที่2ก็ไม่น่าต้องจ่ายอะไรนะครับ แล้วก็ส่วนวันศุกร์ก็เข้าเวรนะครับ เป็นที่ปรึกษาของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดคิวงานจะประมาณนี้นะครับ
คิวที่
สำหรับอาทิตย์นี้
645 ขึ้นยืนได้แล้ว
แล้วก็สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆผมก็มี
คิวที่645ขึ้นยืนได้แล้วค่ะ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆถามกันค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับ การคืนรถโอ้โหถามกันโทรทั้งหน้าเพจทั้ง inbox นะครับ ทั้งโทรมานะครับ ไม่รู้มาจากไหนส่วนใหญ่นะครับปัญหาเดียวกันเลยก็คือ จะคืนรถเป็นหนี้ไฟแนนซ์จะคืนรถจะคืนยังไง ไม่ให้ไฟแนนซ์ฟ้องเรียก ค่าส่วนต่างนะครับ ผมก็ไปศึกษาหาข้อมูลมาเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับเพื่อนๆฟังให้ดีเลยนะครับการคืนรถแบบไม่ต้องเสียค่าส่วนต่างทำได้ ประมาณ 2-3 วิธีดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆฟังดีๆนะครับเอาไปใช้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าตัวเองส่งรถไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว และอยากจะคืนรถนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะคืนยังไง ไม่ให้เขาเรียกค่าส่วนต่างนะครับไม่ให้เขาเรียกค่าส่วนต่างมีวิธีดังต่อไปครับวิธีที่1ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้วว่าคืนแน่แต่ยังไม่ผิดนัดเลย นะครับคือส่งตามปกติ ให้เพื่อนๆจ่าย ค่าเช่าซื้อล่วงหน้านะครับไป1งวด สมมุติเดือนนี้เดือนอะไรกันยาให้จ่ายกันยา แล้วก็ให้จ่ายตุลาเลยนะครับถ้าจ่ายได้จ่ายล่วงหน้าถ้าจ่ายไม่ได้ก็ให้เข้าตุลาก่อนแล้วค่อยจ่าย คือผมไม่แน่ใจว่าอ๋อ คือใบเสร็จการจ่ายค่างวดรถอ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีใบทวงหนี้ครับเขาจะมีการ์ดเขาจะมีบัตร ให้เราไปสแกนจ่ายที่เซเว่นเลยก็จ่ายเลยครับกันยาตุลาจ่ายโพะ พอจ่ายเสร็จนะครับเพื่อนๆขับรถ ติดต่อไฟแนนซ์ไม่ต้องติดต่อครับเพราะถ้าติดต่อไฟแนนซ์จะบอกว่าไม่รับคืน นะครับผมจะบอกงี้เลยไม่ต้อง ผมแนะนำให้จู่โจมไปเลยครับบุกเข้าไปที่ไฟแนนซ์เลยจอดปุ๊บแล้วก็ไปติดต่อประชาสัมพันธ์บอกว่าต้องการคืนรถยนต์นะครับต้องการคืนรถยนต์ ไฟแนนซ์เขาก็จะโอเคถ้าไฟแนนซ์เขารับคืนนะครับเขาก็จะมีเอกสารอะไรก็เซ็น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 ไปการคืนรถแบบนี้ถือว่าเป็นการสมัครใจ เลิกสัญญาเช่าซื้อกันเองนะครับเลิกสัญญาเช่าซื้อกันเองไม่ใช่โดยปริยายนะสัญญาเช่าซื้อสัญญาเลิกกันนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือไฟแนนซ์ถ้าเอารถไปขายแล้วขาดทุนอันนี้มาเรียกร้องค่าส่วนต่างไม่ได้อันนี้วิธีที่1นะครับ วิธีที่2นะครับ สำหรับคนที่เริ่มผิดนัดแล้ว งวด2งวดแต่ยังไม่ถึง3งวดนะครับฟังดีนะครับ ผิดนัดไปแล้วงวด1 2งวด แต่ไฟแนนซ์ยังไม่บอกเลิกสัญญา เพราะยังไม่ครบ3งวดเพราะกฎหมายเช่าซื้อเป็นกฎหมายคุ้มครองพิเศษนะครับ ไม่ใช่ว่าผิดนัดหนึ่งแล้วบอกเลิกสัญญาได้นะครับไม่ได้นะครับต้อง3งวดขึ้นไปถึงจะบอกเลิกสัญญาได้เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในระหว่าง1ถึง3งวดยังไม่ครบ3งวดนะครับเอาเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ครบ3งวดนะครับ1ถึง2งวด ถ้าเพื่อนๆจะคืนรถไม่ไหวแล้วกูไม่รอดแน่นอนนะครับ ก็ ให้หาเงินไปปิดนะครับ หาเงินไปปิด ทั้งหมดเลยที่ค้าง แล้วจ่ายล่วงหน้าเหมือนวิธีที่1ครับ แล้วทำเหมือนวิธีที่1เลยพอปิดปุ๊บนะครับเคลียร์หนี้เป็นศูนย์ปุ๊บขี่ไปไฟแนนซ์ขับไปไฟแนนซ์แล้วขอคืนเลย อย่าติดต่อผ่านโอเปอเรเตอร์นะครับเพราะโอเปอเรเตอร์จะบอกว่าเขาไม่สามารถรับเรื่องไว้ได้นะครับ เขาจะไม่ออกไปรับรถเพราะยังไม่ถือว่าผิดนัด มีทางเดียวก็คือเราต้องขับไปเลยที่ไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ไปบอก ที่เคาน์เตอร์เลยว่าจะคืนรถฉันจะคืนรถ แบบไม่ผิดนัดอันนี้คือวิธีที่2ครับ วิธีที่3นะครับสำหรับคนที่ค้างค่างวดเกิน3งวดแล้ว เกิน3งวดและเขาบอกเลิกสัญญาแล้วบอกเลิกสัญญาไงครับมีจดหมายบอกให้คืนรถหรือชำระหนี้ทั้งหมดภายใน30วัน นี่กฎหมายกำหนดเลยจะเป็นแบบฟอร์มเดียวกันหมดทุกไฟแนนซ์นะครับ ให้คืนรถหรือชำระส่วนต่างทั้งหมดภายใน30วันนะครับ อันนี้คือกลุ่มที่3คืออันนี้สัญญา ขาดแล้วชะตาพูดง่ายๆชะตาขาดแล้วนะครับชะตาขาดแล้วทำยังไง อย่างแรกเลย ให้โทรปรึกษาไฟแนนซ์ก่อนว่าถ้าผมจะส่งต่อได้ไหม ถ้าบางไฟแนนซ์บอกว่าได้แต่ต้องเคลียร์ทั้งหมด นะครับโอเคอันนี้ก็เคลียร์ทั้งหมดแล้วค่อยเอารถไปคืนตามวิธีที่1แต่ถ้าไฟแนนซ์บอกว่าไม่ได้เพราะบอกเลิกสัญญาแล้ว ให้ใช้วิธีนี้ครับอันนี้ลูกความผมเองครับ ศาลพิพากษายกฟ้องมาแล้วยกฟ้องไฟแนนซ์มาแล้วก็คือ พอเขาบอกเลิกสัญญาปุ๊บยังอยู่ในระยะ30วันนะครับยังไม่ครบกำหนดตามหนังสือบอกกล่าวนะครับบอกให้ไฟแนนซ์มารับรถคืนเลยครับให้มาเอาคืนเลยครับ แต่ยังไม่ครบ30วันที่เขาบอกว่าให้จ่ายเงินนะครับจ่ายเงินที่ส่วนที่ค้างนะครับให้เขามาเอาคืนถ้าเขามาเอาคืนนะครับ ศาลภูเขียวนี่แหละพิพากษาเลยว่าถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญากันโดยปริยายครับ เพราะมาเอารถก่อนที่จะครบกำหนด30วันตามสัญญา นะครับ วิธีใหญ่ๆ ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับ คืนไม่ได้นะครับ ถ้าคืนปุ๊บท่านจะโดนเรียกค่าส่วนต่างแน่นอนนะครับ 100% อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะ มีอยู่ประมาณ 3-4 วิธีหลักๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะคืนรถเอาไปใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้โอ้ฝนตกหนักเลยนะครับ ผ้าที่ซักจะแห้งไหม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงเพื่อนๆนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำงานในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม